สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงค่ะ
อืมสวัสดีนิวด้วยนะฮะ วันนี้เรายังคงอยู่กับมาตรการของการ
สวัสดีพี่พัฒน์ค่ะ
work from home มันอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็จัดรายการมาจากที่บ้านกันนะ
ค่ะ ค่ะ มากันที่เหล่าซีรีส์วายกันบ้างนะคะ ที่ล่าสุดก็โกอินเตอร์ไปอีกหนึ่งเรื่องสำหรับที่มีคุณไทม์วัฒน์แล้วก็คุณเบนซ์ภานุพันธ์เล่นด้วยกันล่ะค่ะ สร้างปรากฏการณ์ซีรีส์ไทยเรื่องแรกที่มีผู้ชมสูงสุดนะคะ หลังจากออกอากาศให้ชมในไต้หวันสำหรับซีรีส์วายที่ตีแผ่เบื้องหลังสุดฉาวของวงการวาย Call it what you want จะรักก็รักเหอะนะคะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับเนี่ยดีจนเกินเกินคาดจริงๆ แล้วก็เกิดเป็นซีซั่นที่สองขึ้นมา วันนี้ทีมข่าว True Insight เอช ดี เองได้คว้าพระเอกพระนายสองนักแสดงนำอย่างไทม์วัฒน์และเบนซ์ภานุพันธ์มาร่วมพูดคุยถึงกระแสของเรื่องราวของซีรีส์สุดพิเศษแบบนี้กับความรู้สึกของทั้งสองหนุ่มที่อยากจะบอกแฟนๆค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทั้งสองคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไทม์ธรรมวัฒน์ครับ
อ่าโอ
รับบทเป็นเจมส์
สวัสดีครับ เป็นพานุพันธ์นะครับ รับบทเป็นอิด
ถามถึงความรู้สึกก่อนเลยค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็ Call It What You Want มันจะเป็นแบบเหมือนซีรีส์วายที่ออกแนวแบบเหมือนค่อนข้างจะแปลกใหม่ในแบบในในซีรีส์วายก่อนๆหน้านี้จะเล่าถึงแบบเบื้องหลังการทำงานของวงการซีรีส์วายที่แบบมันอาจจะมีที่คนดูเขาอาจจะแบบไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบเออเบื้องหลังมันแบบมีเรื่องแบบนี้นะอะไรจะเป็นเรื่องของผู้กำกับก็คือเจมส์มีความสัมพันธ์กับอิดซึ่งก็คือตัวเบนเอง
อืม
เป็นผู้กำกับกับนักแสดงใช่
อ๋อเป็นความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดงที่มีการร่วมงานกันแล้วเผลอตกหลุมรักกันถามถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะกับการได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรก รู้สึกแปลกใหม่แบบ เราไม่เคยอ่าเล่นหนังชายชายหรือว่าแบบรับบทรับบทชายชายมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกแปลกใหม่แล้วก็มัน open mind ดีครับ
ก็ความรู้สึกแรกก็คือตื่นเต้นเลยเพราะของเบนก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเป็นซีรีส์ร่วมงานกับไต้หวันอะไรเงี้ยตอนแรกเบนก็แบบตกใจเป็นซีรีส์ไทยที่แบบร่วมทุนกับไต้หวันเฉยๆแล้วก็อ่ะโอเคก็ตื่นเต้นเสพซีรีส์วายมาอยู่พอสมควรแล้วเหมือนกันก็เลยไม่ค่อยยากอะไรมากเท่าไหร่
อืมอืม กระแสอืม
ก็ดีใจที่แบบกระแสตอบรับมันดีมากขนาดนี้เราไม่คิดว่าแบบแฟนอินเตอร์จะเยอะ
อืม
มากขนาดนี้ส่วนมากตอนนี้แบบส่วนมากเหมือน base แฟนคลับตอนนี้ก็ยังเป็นแบบเหมือนแฟนแฟนต่างชาติอยู่แบบไต้หวันอะไรอย่างงี้
กับเหล่าแฟนคลับทั้งไทยและเทศอยากจะบอกอะไรกับพวกเขา
Thank you for all of you all fans that support us uh, and watching our series.
I hope you will happy for this season two and you crazy too. Thank you all of you to supporting us.
ขอบคุณทั้งแฟนคลับไทยทั้งแฟนคลับต่างชาติเลยที่แบบเข้ามาสนับสนุนเข้ามาดูซีรีส์แล้วก็มาชื่นชอบแบบตัวนักแสดงอะไรก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนขอบคุณมากครับ
อืม อืม
คนที่แบบไม่เคยได้ดูมาก่อนเนี่ย
อืม
ก็เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้จะทัชคนดูในในแบบที่ BL series ที่ที่เรายังไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน ภาพอารมณ์ตัวบท
อืม
ก็แปลกใหม่สำหรับ BL นะครับ BL series
ถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทั้งสองคนนะครับ
อือหือก็เรียกว่ากระแสซีรีส์วายนี่เยอะมากๆจริงๆนะคะ
ใช
แต่เห็น่ว่าเทรนด์ล่าสุดเนี่ยแอบไปได้ยินมาว่าหลายๆช่องหลายๆที่ก็มีการแอบซื้อลิขสิทธิ์พวกนิยายที่เป็นหญิงหญิง ต้องติดตามว่าจะมีให้ชมได้เยอะขนาดไหนใช่
อืม ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนาะหญิงหญิงเนี่ย โอ้นะแต่ว่าผมว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการให้ดูเบื้องหลังหลายๆอย่างในวงการบันเทิงที่เราหลายคนอาจจะยัง
อืม
ไม่รู้และอยากจะรู้ด้วยอ่ะลองติดตามกันดูได้นะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
ผมอยากพิสูจน์ให้พ่อแม่ผมรู้ว่าผมก็เป็นลูกคนหนึ่งที่จะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง
พี่ชอบเจมส์ใช่ปะ
เขาสังเกตยังไงว่าใครชอบใคร
แค่มองตาก็รู้แล้ว
แม่งโคตรปลอมเลย อิดยังไม่รู้ password Twitter ตัวเองด้วยซ้ำ
อยากดูแลเราเหรอ
แล้วให้ดูแลไหมล่ะ
เอ็ด ฟังเราอธิบายก่อนได้ไหมอะ
รถเราอ่ะ ไม่ได้พังหรือว่าเสียอะไรนะ
พี่คิดยังไงเหรอครับ ถึงพาผมมานี่อ่ะ
ก็ ป๊าต้องการวิตามินซี แหมมีหึงมีหึง
ก็มันน่าหึงไหมล่ะ ดูแลเจมส์ดีอย่างกับแฟนอะ
พี่ชอบเจมส์ใช่ปะ
แล้วถ้า พี่มาโคเขาตอบว่าชอบอะ
ใช่
บาส มึงเอง ก็โดนเหมือนกูใช่ไหม
เจมส์คิดว่าเราโง่เหรอ ก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะ จะมาหลอกอะไรเราอีกอ่ะ
พูดความจริงกัน
กูโคตรน้อยใจนะเว้ยที่มึงไม่เคยเห็นความดีของกูเลยอ่ะ โอ้มันไม่มีค่าแล้วพี่
ทำไม ชอบคิดว่าตัวเองไม่มีค่า
ทนไม่ไหวจมอยู่ต่อไป ไม่มีใคร
กูดูแลมึงมาตลอด
อดทนไว้มันไม่เป็นไร ดีแล้ว
จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอะ
ตัวเองไว้ไปขอ
ก็ดีแล้วนี่ พวกเขาชอบดราม่า
บาสขอโทษนะ
ถ้าพี่ทำอะไรน้องเขาแม้แต่ปลายนิ้ว ผมจะออกมาปกป้องน้องเขาเอง
ขอบฟ้าไม่ไกลชีวิตเราเลือกเอง